สวัสดีครับ จากเพจเครื่องกรองน้ำโคราชนะครับผม วันนี้ เพจเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของถังคาร์บอนเนาะว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับถังคาร์บอนหรือว่าเป็นหัวโยกนะครับ หัวโยกตัวนี้เขาจะมีสาม สามล็อกนะครับเป็น filter flush link แล้วก็ backwash นะครับ มาดูวิธีการทำงานของเขาเนาะ การทำงานเขาคือฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวาก็คือจะเป็นทางน้ำเข้าเนาะอาจจะมาจากมิเตอร์ อาจจะเอามาจากมิเตอร์นะครับหรือปั๊มก็ได้ หรือปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ก็คือเขาจะมาอย่างนี้เนาะ อาจจะมาจากสองตัวนี้ก็ได้นะครับผม จากนั้นนะครับน้ำก็จะเข้าทางเข้านะ <coughs> เข้าทางทางเข้าของเครื่องนะครับเราจะมีขานะครับแล้วน้ำก็จะผ่าน ข้างๆตัวนี้นะครับ ลงมานี่นะครับเห็นไหมฮะ อันนี้คือ การกรองของเขานะครับส่วนตัวกรองตัวนี้ก็จะเป็นสามชั้นกรองเนาะ ข้างในอ่าข้างในถังก็จะมีตัว เขาเรียกว่า strainer บน strainer ล่างนะครับแล้วก็จะมีก้าน ตรงนี้นะครับ เวลาน้ำเข้าน้ำก็จะ ออกข้างๆนะครับออกข้างๆตรงนี้ แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้นะครับผมก็คือผ่านชั้นกรองนั่นแหละก็จะมี anthracite activated carbon แล้วก็มีทรายนะครับผม ลงมานี่นะครับแล้วก็ ดูดเข้าตรงนี้เลยเข้า strainer เข้า strainer ล่างนะครับ ดูดเข้าไปคือ strainer ล่างนี้ก็จะกันพวกสารกรองไม่ไม่ให้ไม่ให้มันไหลเข้าไปกับน้ำสะอาดนะครับผ่านชั้นกรองเสร็จปุ๊บ ก็จะดูดตรงนี้ครับผ่านตัวนี้เข้ามาแล้วก็ไปที่ทางน้ำออกหรือว่าเข้าบ้านเรานั่นเองอันนี้คือระบบระบบกรองของเขาก็คือ เข้าเครื่อง ผ่านชั้นกรองผ่าน strainer ล่างดูดน้ำขึ้นไปแล้วก็ผ่านทางออกนะครับ โอเคอันนี้คือระบบน้ำเข้านะครับแบบคร่าวๆนะครับผม แล้วเวลาที่เรา จะเดน้ำทิ้งนะครับหรือหรือว่าเป็นการ backwash นะครับผมการ backwash ก็คือทำง่ายๆนะครับระบบเขาคือ น้ำเข้าทางนี้เนาะเวลา backwash เนาะ น้ำเข้าใช่ไหมครับ backwash น้ำจะเข้าตรงกลางแกนนะครับต่อไป backwash ปุ๊บมาที่ backwash ใช่ไหมฮะน้ำจะเข้าตรงกลางแกนนะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ออก strainer ล่างเวลาล้าง backwash เนาะ แล้วก็มันก็จะ ไหลออกไหลย้อนขึ้นไปข้างบนนี้นะ เพราะฉะนั้นฝุ่นตะกอนมันจะมันจะมันก็จะออกก๊อกน้ำทิ้งตรงนี้ที่เราทำไว้ ของเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นอพอเราดูดเสร็จเรา backwash เสร็จน้ำก็จะ น้ำก็จะเข้าตรงนี้ ออกเข้าเข้าจากตรงนี้เนาะ strainer บนลงมา ออกนี่นะครับ ก็จะเป็นการล้างดันตะกอนที่มันที่สารกรองเขาดักไว้เนี่ยออกมาตรงรูนี้เป็นน้ำทิ้งนะครับเราอาจจะไป รดน้ำต้นไม้รดผักอะไรได้ได้หมดเลยนะครับผมนะครับผมเพราะฉะนั้น เวลามันกรอง สารน้ำจะลงอย่างนี้เนาะ เวลากรองน้ำลงแบบนี้ ถ้าเราไม่ล้างเครื่องเลยนะ สารกรองก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้นมันก็จะเต็ม ฝุ่นตะกอนจะเต็มสารพิษสารเคมีก็จะเต็มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราถึงต้องล้างอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสิบ สิบวันครั้งสิบห้าวันครั้งนะครับเพราะว่าเวลาน้ำเข้าเวลาเราใช้เข้าระบบฟิลเตอร์เนาะน้ำมันเข้านี่เนาะ สารกรองก็จะแน่นลงแน่นลงเรื่อยๆถ้าเราไม่ backwash เลยเนี่ย สารกรองก็จะแน่นแล้วมันก็จะตันแล้วน้ำก็จะไหลเบาอันนี้คือสาเหตุนะครับทำไมน้ำไหลเบาแล้วก็เป็นการทำงานของ ถังคาร์บอนนะครับผม ส่วนใครที่ยังสงสัยวิธีล้างไปดูในคลิป ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาคุยเรื่องถังเรซินนะว่าเรซินเขาดักจับยังไงแล้วก็ วิธีการใช้งานเขาเป็นไงนะครับผม อันนี้คือคร่าวๆของถังคาร์บอนนะครับเราอาจจะต่อจากมิเตอร์ก็ได้จากปั๊มก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็วิธีล้างก็อยู่ในคลิปมี น้ำประปาหมู่บ้านประปาเทศบาลประปาอบตก็อาทิตย์ละครั้ง นะครับผมส่วนภูมิภาคก็สิบห้าวันครั้งหรือสิบวันครั้งก็ได้นะครับแต่ต้องล้างนะครับเพราะว่าถ้าไม่ล้างก็จะอัดเข้าอัดเข้าก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้นใช่ไหม น้ำมันนี่จะแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนใครสนใจคอร์สนะครับปกติจะอยู่ที่ราคานี้นะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็เหลือลดเหลือแค่นี้ทักแชทเข้ามาเลยนะครับ สอนคอร์สสอนมือใหม่เปิดร้านเครื่องกรองน้ำฉบับจับมือทำ ก็คือคอร์สนี้เป็นอิสระมากเราเป็นอิสระมากเราสามารถทำงานคนเดียวได้นะครับหรือเราจะทำงานเป็นทีมก็ได้จ้างช่างจ้างเซลล์ได้เลยนะครับ คอร์สนี้สอนหมดเปลือกนะครับผมก่อนที่จะขึ้นราคารีบทักเข้ามานะครับผม ก็ทักแชทได้เลยนะครับผมถ้างั้นคลิปนี้ พอแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ